สวัสดีครับผมนายชัชวาลย์ โพธิ์อุดม แล้วก็นายนพพลแสงวันดี แล้วก็นายพงศิริปโมโทนะครับ ก็วันนี้จะมาทำแผงวงจร Arduino นะครับ เป็นไฟสลับซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มสวิตช์แรกก็สลับซ้ายขวา อันที่สองก็คือดับหมดนะครับ ถ้าตอนแรกเอา LED มา4ดวงนะครับ แล้วก็ตัวต้านทานไฟมา5นะครับ แล้วก็สวิตช์2อัน โอห์มก็ไม่ต้องไปปรับอะไรนะครับ สีแล้วแต่คนชอบไม่ชอบครับ ส่วนสายไฟก็ต่อเข้าตัวเลขที่เราต้องการเลยครับเนี่ยต่อให้มันครบทุกอันนะครับ ส่วนข้างล่างก็คือมาต่อขั้วบวกนะครับขั้วบวกขั้วบวกขั้วบวก ส่วนขั้วลบก็คือนี่ต่อเข้าตรงนี้ครับขั้วลบ เดี๋ยวไปมาดูสายกาวนะครับ สายกาวก็ต่อเข้าขั้วลบนะครับ5โวลต์ก็ต่อเข้าแผงวงจรนะครับ ถ้าไม่ต่อไม่สามารถใช้ไฟได้นะครับ ส่วนสวิตช์ก็นี่ต่อเป็นต่อสายไฟสวิตช์ครับ ถ้าไม่ต่อก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวต้านทานไฟก็เหมือนกันนะครับ ก็ต่อมาขั้วบวกนะครับ ถ้าไม่ต่อก็ใช้ไม่ได้ครับ ส่วนต่อไปก็มาดูโค้ดนะครับ อันนี้ก็เขียนเป็น it LED 2 LED 3 LED LED 4 LED 5 นะครับ เขียน it LED คือตัวเลขของหลอดไฟนะครับ var ก็คือสวิตช์นะครับ where ก็คือชื่อนะครับ สวิตช์17นะครับ นี่ก็นี่ครับ สวิตช์นี้ครับ ต่อเข้ามานี่ สวิตช์28ก็คือนี่ต่อเข้ามานี่ครับ ต่อไปมาดู void setup นะครับ pin mode นะครับ LED 1 ถึง LED 4 เป็น output นะครับ ส่วนสวิตช์1สวิตช์2เป็น input นะครับต่อไปมาดู void loop นะครับ dying read นะครับ สวิตช์1เท่ากับ0คือตรงนี้คือไฟมันจะเปิดไปด้านซ้ายทีละดวงนะครับ ส่วนตัวที่2ก็เปิดไปด้านขวาทีละดวงนะครับ ส่วนสวิตช์นี้ก็คือไฟจะดับหมดนะครับ ถ้ากดสวิตช์นี้ครับ ขอบคุณครับ
เย็ดโอ้ แต่ไม่บอกสวิตช์เลย
เอา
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 เอา เอา เอา
เหี้ย
เอา เอาเนี่ย เอาเนี่ย เอา